สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้ะ นี่ขาวอีกแล้ว ไม่ใช่สโนว์นี่ น้ำแข็ง นี่ ลูกเห็บมันตกมา เป็นไงบรรยากาศ ต้องค่อยๆเดินหมามันก็ดึง กลัวมันลื่น มา ชมบรรยากาศด้วยกันจ้ะ เดี๋ยววันนี้จะตกหนัก ดูท้องฟ้าน่ะ เดี๋ยววันนี้เต็มเลย เดินเร็วก็ไม่ได้มันลื่นดูน้องหมามันก็ไม่สน มันดึง เมื่อวานยังตกไม่เยอะวันนี้ตอนเช้าเนี่ย ขาวไปหมดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตกมานู่นแหละเขาว่าประมาณสักเมตรหรือสองเมตร ดูถนนนะ หลวงยังไม่ได้เอาเกลือมา มาเท ส่วนมากเขาจะเอาเกลือมาเทตามถนน เกลือกับน้ำแข็งมันจะละลายไง ถ้ามันเป็นวันอาทิตย์วันหยุดด้วย ใครไม่จำเป็นออกบ้านก็ไม่ต้อง แต่พี่ตู่นี่ที่ ดูถนนที่เพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมไม่มีรถวิ่งหรอกนะ มันลื่น เป็นกระจกเลยอะ แต่ถ้าแดดมันออกมันก็จะละลายแต่วันนี้มันจะ จะแดดออกเปล่าไม่รู้ เงียบกิ๊บไม่มีใครเขาออกหรอก เดินนะมีพี่ตู่นี่แหละ คนที่มีหมานี่แหละลำบาก ดู ขาวไปหมด ไม่ไปโจจี้ไปทางนี้ โอเคจ้ะ แต่ตรงนี้มัน นี่ตรงนี้อีกนี่เห็นไหมนี่ พยายามเดินที่มันจะไม่มี เห็นแมวก็ชอบไปยุ่งกับมันเนี่ย เออ ดู มันเกาะรถเนี่ย โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็บรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยวสโนว์เดี๋ยวสโนว์ตก เยอะๆจะถ่ายให้ดูใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย